ฮัลโหลพี่โจ กวางเองนะคะ ก็ เดี๋ยวนี้ มันก็อีกประมาณ1เดือนกว่าๆเนาะที่เราจะได้เรียนด้วยกัน ระหว่างที่กวางหาข้อมูล กวางก็ตั้งใจจะฝากวิดีโอเนี้ยไว้ให้พี่โจก่อน วิดีโอนี้นะคะก็คือจริงๆกวางทำขึ้น เพราะว่าดูจากพฤติกรรม <laughs> การใช้ชีวิตพี่โจแล้ว กวางคิดว่ามันคงดีถ้าเกิดพี่โจได้ฝึก ยืดสักนิดนึงเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะได้มาเจอกันเนาะเพื่อที่ว่า เหมือนกระบวนการยืดเนี่ยค่ะพี่โจมันทำไปเพื่อที่ว่าพี่โจอ่ะจะได้ ร่างกายอ่ะเบาสบายขึ้น เวลาที่เราทำการยืดเหยียดเนาะมันเป็นไปเพื่อการ relax ร่างกาย พอร่างกายเรา relax เสร็จปุ๊บ ลมปราณของเรามันก็จะเดินดีขึ้น พอลมปราณดีขึ้น ลมหายใจของเรามันก็จะผ่อนคลาย ซึ่ง ลมหายใจผ่อนคลายเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะว่า มันเป็นที่มาของ healthy birth ก็คือพี่โจก็จะสามารถ คลอดได้อย่าง เรียกว่าสบายอ่ะปลอดภัยแล้วก็สบาย โดยเฉพาะเวลาที่เราคลอดนะคะ ลมหายใจที่มันผ่อนคลายแบบ relax อ่ะมันต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้กวางจะพายืด 3 จุดหลักๆ ที่กวาง คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่โจคือ ดูจากพฤติกรรมการใช้งานการทำงานของพี่โจแล้วนะคะ ก็คือ 3 จุดเนี้ยจะเป็นบริเวณหลัง 1 เลย แล้วก็ 2 จะเป็นพวกข้อมือนะคะ แล้วก็ 3จะเป็นคอบ่าไหล่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเสื่อโยคะนะ พี่โจนั่งบนอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้มีหมอนสักนิดนึง หมอนเนี่ยก็ไม่ต้องสูงมาก แค่ว่าเหมือนให้ยกตัวเราขึ้น เราจะได้นั่งสบายๆนะคะ ไม่ต้องฝืนเกร็งนะ พอนั่งเสร็จแล้วก็นั่งขัดสมาธิท่าไหนก็ได้เลยนะคะ ท่านั่งไม่สำคัญขอให้เรานั่งสบายพอนะ แล้วก็ก่อนอื่นกวางจะพา ยืดคลายบริเวณหลัง โดยเฉพาะบริเวณหลังล่างเนี่ยกวางก็ ไม่แน่ใจว่าพี่โจเริ่มปวดหรือยัง แต่ว่าการยืดคลายส่วนนี้ก็จะช่วยให้เราแบบ เหมือนเพิ่มความยืดหยุ่นให้ช่วงหลังของเรา แล้วก็เพิ่มการโฟลว์ของลมที่หลังของเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะ มันจะทำเหมือนกับว่าหมุนเนี่ยแอ่นไปทางด้านหน้า แล้วก็ เขมวนะคะ แล้วก็โก่งไปทางด้านหลัง เดี๋ยวกวางทำด้านข้างให้ดูแล้วกัน เราจะทำ ไปทางขวาวนตามเข็มนาฬิกา5รอบ แล้วก็หมุนกลับ5รอบนะคะ ไปเลยนะ หมุนไป หายใจลึกยาวๆนะคะ ระหว่างที่เราทำ ค่อยๆไปช้าๆ เขมวท้อง แล้วก็แอนไป ครบ5ครั้งแล้วก็ทำกลับด้านกันนะคะ พยายามให้ลมหายใจของเราเนี่ย เบาสบาย รับรู้อยู่กับลมหายใจของเราไปเรื่อยๆ โอเค ครบ5รอบแล้วนะคะ ขออนุญาตหมุนกลับมาด้านหน้า ต่อไปเดี๋ยวกวางจะพายืดบริเวณข้อมือนะคะ พี่โจอาจจะทำมากกว่านี้ก็ได้ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะ แล้วก็ถ้าเกิดระหว่างอยู่ในชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้ตลอดเลย ท่าพวกนี้ที่สอนเนี่ยสามารถทำได้ทุกเวลาเลย ที่พี่โจนึกขึ้นได้ก็ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ดีอยู่แล้ว มันก็จะช่วยยืดคลายกล้ามเนื้อของเรานะ ต่อไปนะคะ เราจะ หงายฝ่ามือขึ้นมา แล้วก็วางลงไปนะ เอานิ้วเนี่ยชี้เข้าหาลำตัว แล้วก็วางลงไป ท่านี้พี่โจเคยทำแล้วนะ มันอาจจะตึงๆนิดนึง ถ้าตึงมากเนี่ย มือลอยหน่อยก็ได้นะคะ แต่ถ้า อีกหน่อยพอยืดหยุ่นขึ้นก็ค่อยๆเหยียดแขน เหยียดแขนให้ตรงนะ ข้อศอกไม่งอ ค่อยๆทำนะคะ ของกวางยืดหยุ่นมาก ขอเลื่อนมือไปไกลๆหน่อย โอเค ก็ค้างไว้เท่าที่เราอยากค้างนะคะ แต่ มันจะมี2แบบคือค้างทีเดียวนานๆ กับ ทำบ่อยๆ แต่ครั้งหนึ่งไม่ต้องนาน อันหลังเนี่ยกวางมองว่า ดีกว่า เพราะว่าเหมือน เราแบบทำเรื่อยๆทำได้ทั้งวัน แต่ว่าไม่ต้องนานมาก ทำบ่อยๆมันดีกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนนะ ก็คือเวลาทำท่าอย่างเงี้ยแล้วมันต้องมีทำกลับด้านกันด้วยนะคะ เพื่อความสมดุลนะ ตรงนี้ก็จะได้ยืดเหมือนกัน ก็คว่ำมือนะคะ แล้วก็วางลงไป เราอาจจะเอามือเข้ามาใกล้ตัว หรือว่าจะดันห่างลำตัวไปทางด้านเข่าก็ได้นะคะ อาจจะลองขยับข้อมือดูนิดนึง เหมือนแบบเบาๆ ทำเบาๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีจุดที่ตึงไม่ค่อยเหมือนกันนะ บางทีเวลาเราแบบขยับหมุนๆๆไปอย่างเงี้ย อุ๊ย เจอจุดอะ เจอจุดที่แบบพอดีกับร่างกายเราอะไรเงี้ย ก็ลองค่อยๆทำดู โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆออกมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมายืดคอ คอเนี่ย คอบ่าไหล่นะคะ มันจะมีหลักๆเลย4ทิศทางคือซ้าย ขวา แล้วก็ก้มหน้า แหงนคอไปทางด้านหลัง นะ เดี๋ยวเราทำ4ทิศนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตนะ เอามือจับเลย แล้วก็เอียง ด้านไหนก่อนก็ได้นะ สบายๆ อันนี้คือ step 1นะคะ step 2ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไปได้อีก เราอาจจะ กดหัวไหล่เนี่ยข้างซ้ายลงไป โอ้ย คือเหมือนดึงไหล่ซ้ายลงนะคะ มันจะยืดมากขึ้นอีก โอเค แล้วก็ค่อยๆขึ้นมา หายใจลึกไว้นะ ทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะว่าจะค้างนานเท่าไหร่ก็ได้ เอาที่เรารู้สึกว่าสบาย ไม่ต้องฝืนมากนะคะ ทำบ่อยดีกว่าทำนานนะ โอเค แล้วค่อยๆขึ้นมา ทีนี้ก้มมาทางด้านหน้า ประสานมือที่ท้ายทอยนะคะ ยืดหลังยืดคอ แล้วค่อยๆพับศีรษะลงมา เหมือนจะให้คางชิดอกนะ แล้วค่อยๆปล่อยนะคะ ต่อไปประสานมือวางใต้คางแล้วค่อยๆเชยคางขึ้นไปด้านบน โอเค ค่อยๆนะคะ ลงมาช้าๆ ครบ4ทิศแล้ว ทีนี้จะขอทำอีก2ทิศนะคะ ก็คือเอียงไปทางด้านขวา 45 องศา แล้วก็เอียงด้านซ้าย 45 องศานะ หมุนคอมา 45 องศา มือขวาจับที่ท้ายทอย แล้วค่อยๆกดลง เวลาที่อยู่ในท่านี้แล้วนะคะ บางทีเนี่ยกวางจะชอบแบบ ขยับนิดนึง เหมือนขยับหาจุดของเรานะ อาจจะแบบโยกซ้ายโยกขวาหรือก้มซ้ายก้มขวาไปเรื่อยๆ หรือถ้าเกิดเจอจุดเราก็ค้างไว้นิดนึง บางทีจุดตึงเราก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็บางทีเราก้มเนี่ย ตำแหน่งมันอาจจะยังไม่ใช่ตรงนั้นพอดี อาจจะต้องลองค่อยๆขยับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆขึ้นมา <sighs> ยืดมาก อีกด้านหนึ่งนะ พยายามคลายหัวไหล่ไว้นะคะ ไหล่อีกข้างหนึ่งไม่เกร็ง หายใจลึกยาว โอเค <sighs> ก็เป็นรูทีนง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ลองไปทำดูเนาะ ก่อนที่เราจะเจอกัน บ๊ายบาย